สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวสิบแปดทักทายสบายดีทาง เอฟ ซี อยู่ลาวอยู่ไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆมื้อนี้เห็นพี่น้อง DREAM ซื้อเพียงน่ะนี่คืออาวุธ เอฟ ซี ว่าให้ DREAM อันใส่เบ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ได้ยินว่าแม่เขาจะได้ปลาอยู่ไหม
อืม
วินว่าเขาจะใส่เบ็ดปลาในนาขาวแล้วมันได้พี่น้องแล้ว DREAM สิใส่ในหัวนี่เนาะDREAM กันเลยสิไปใส่เบ็ดอันนี้สั่งใส่คันเดือนห้าเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิมานอยู่บ่เนาะเบิ่งหน้าคนสิใส่เบ็ด สิหากินมาอยู่เนาะพี่น้องสิออกไปหน้ากับเมเหลืองกับปานทองนะพี่น้องเนาะนี่เรื่องสิไปลูกหยาหน้าเลยลูกกันเลย หยาลายๆนะพี่น้องเขาดำกว่าหนูผันหยาขึ้นแล้วมันมีส่วนที่ว่าเป็นหนาแรงนะเด้ ตอนแรกว่าสิไปตัดอันนั้นไปตัดอันใบขาวเนาะวันนี้เพิ่นโดนบ่ตัดเพราะว่าพายุสิมายันน้ำท่วมหน้าเด้พี่น้องหน้าดินมันเป็นหน้าลุบเนาะ พี่น้องตอนนี้กำลังสิออกหน้าเนาะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสามคน แล้วก็มีเรื่องไซลาพี่น้องไฟ เอฟ ซี มีเรื่องคอมเมนต์บอกเลยเด้อ
ไปหาอันใส่เบ็ดมาแจวกินเนาะ
มือกองไปจะจอง
ไปทางใดก็บ่ได้บาด
ไม่เลี้ยงมาเจียบอีกแล้วพี่น้องถ้าได้เบิ่งหนาลูกสาวจะน่าสิใส่ได้ เบิ่งเด้อลูกสาวจันสองปันทองพากินสองสองพี่น้องฝากติดตามไปเลยเด้อ
พันทองเพิ่นเด้อ เพิ่นจิ
พี่น้องตอนนี้ฮะก็มาหัวสะพานทะลุมิติเนาะสะพานในตำนานพี่น้องให้สิขามมิติเหมือนกันว่า สะพานขามหัวนะจ๊ะ
น้ำกำลังมา
น้ำข้างหน้าเลยพี่น้อง
อู้น้ำมาใหม่อีกเด้อ
อะไรนะ
มันตกเหนือเด้อ
ไม่สิบอสะพานมาก
ฝนตกเหนือพี่น้อง
จะดีจะไม่เลี้ยงกบโฟโต้หวยสินั่งหาย
ก็โฟโตหัวเอ้ย
พี่น้อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเลยแหละ
นี่เรื่อง
เด้ ห่างอยู่ได้ขัวน่ะ ลำมันบ่ทีปานใด ปลาหน่ะหมวยหากับมาพี่น้อง โอ้ปานทอง ย่างไหวได้ปานทอง
บ้านดีเอิญบ้านพี่น้องเอิญฮีกระเดือน
เด้เอาแน่อันนี้ก็ดิเอาไปใส่
บ่บ่นี่
นางอะนะ
นี่ฮีกันเดือน
นี่
เดพี่น้องฮีกันเดือน
โอ้ตัวใหญ่ ปลาดุกแล้วมันสิกินตัว
ปลาดุกกับคอเอาหมด
ดูเอาไปใส่ได้เลยเด้อ
นี่พี่น้องขี้กระเดือน ขี้กระเดือนขี้กระเดือน
อันมากใส่เบ็ดกบมันคือ
มามาลุ้นกันว่าสิมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเบิ่ง
เอาหยิบขี้ดินใส่ในกว่าลูก
อันนี้ เออใส่นี่
กระป๋อง เออ
มาลุ้นกันว่าสิมีอยู่บ่พี่น้องเด้ บางบอนกับบ่มีได้ขี้กันเดือนนะพี่น้องมันมักอยู่ตามพมงิ้วพมอีหยัง
กูเอาเบ็ดนี่นำเด้อโบ
เนี่ย บ่สาล้างแหละพ่อละ
โอ้ยเอาใส่หลายๆเลยแหละ มันจังถือ
โอ้ย คนนั้นมันน่ะเฮ็ดได้กลับมา
เอาเอาใส่หลายหลังเหมือนยามมันจังมวน
พี่น้องเนี่ย
ตัวใหญ่เด้
อันนี้ใหญ่ฮะโอ้
ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ซ้ำงูดิน
ใหญ่จริงๆเลย บางคนก็จะยาผู้หญิงบางคนเขาบอกขาดเจ้าดอกอันนี้พี่น้อง ดี
ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวขี้กันเดือนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะไปใส่เบ็ดอยู่หน้าห้าต่อเลยเนาะ มาแวะคุดอยู่หน้านี่นะสาว เฮ้ยพี่น้อง ดามเสียมเล็กค่ะเด็ มือดิมจะแตกแบบจำ จับมันสั่นเลยพี่น้องนี่ ให้มันม้านได้เหมือนนี่นะ พวกม้านนี่รูปแล้วมือถึงแตก ป้าพี่น้อง เขาก็จะแท่นี้ก็งามเลย แท่นี้งามเด้อ บ่ค่อยมีหยา บ่ค่อยมีหยาลายก็น่าดี หน้าทางนี้ก็มีเนาะ นิดหนึ่ง ยางต่อไปพี่น้องนะ ถือ พี่น้องยางต่อหน้าห้าตัวห้อง ห้าห้องเก่า ห้าห้องเก่า พี่น้องว่าแต่หนา <laughs> ว่าแต่หญ้าดีมีหญ้าหน้าเข้าเจ้าก็มีคือกันเนาะนี่ เดี๋ยวเขาจะลูกของโป้ เพียนค้าแค่นี้พี่น้องหน้าบ่ผมเจ้าโค้งเนาะสบายมาชิม <laughs> นะ โป้เต็มกันหน้า นี่หลังจากลกออกแล้วเนาะ แล้วก็สิหวานปุ๋ยใส่เลย หน้าไฟกับมีหญ้าคือกันเนาะพี่น้อง แต่เขาจะดำน้ำล้างเลยบ่มีหญ้าตามถึกสวงพล เย่ ไปน้ำลายห้ามสิได้อยู่บ่ห้าม สิมีอยู่บ่เนาะ น้ำเต็มห้องพี่น้อง เฮ้ยสิฮอดหน้าดิม สิฮอดหน้าดิมแล้วจ้ะ พี่น้องนี่เนาะเขาหน้าห้าวเขาดิ อันนี้ให้ตะกาเนาะงานภายตะกา เด้ บรรยากาศครึมๆพ้นที่ตัวพี่น้อง จักป่าสิกินเบ็ดกินเหยื่อกินเบ็ดหรือเปล่า นี่เนาะ เขาเฮา เขาเฮา อู้ขนาดลกไปแล้วหยายังสีกระดูกกระเดยอยู่
นั่งกินข้าวก่อน
พี่น้องเออ หยายังสีกระดูกกระเดยเยอะ มาเที่ยงอะไรนะจ๊ะ พี่น้องตอนนี้ดิมก็มาฮอตหน้าไปเทียบหอยเนาะแล้วสิกินข้าวอะไรกะ สิลงไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าขี้กันเดือนขี้ขั้นเดือนเฮาก็ขุดมาแล้วเนาะเฮาไปขุดมา ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเบ็ดเฮามีสาวหลังเนาะมันลุ้นกันว่าสิถึกอิหยังอยู่บ่พี่น้อง สิได้อีบ่เนาะบรรยากาศก็คือครึ้มคือฝนสิตกพี่น้องมีเรื่องว่าเห็นก็จะใส่เบ็ดปลาในห้องเนาะกับสิใส่ในไหหน้าแน่พี่น้องเด้อมาลุ้นกัน เสือสีสมออกละสีมานอยู่บ่พี่น้อง
ไปดิเราสิตั้ง ก็ต้องผ้าใส่เบ็ดนะ
อืม
มื้อนี้ว่าบานจะมาใส่เบ็ด
เบ็ดทำมีจักลัง
มีสาวหลัง
ทั้งหมด เศร้าลังเนาะพี่น้องแล้วก็มีขีกระเดือนเนาะก็คือดิมให้เบิ่งถ้าสีใส่ในในห้องกันเนาะพี่น้องแต่จะมาใส่ในไหหน้าเนาะไป
เลยเนาะ
ไปในห้องกันนะจ๊ะ ผ่านปานสีใส่เบ็ดอู้สุดสีแดงฮะเสื้อกระแดงส่งกระแดงเกือบกระแดงตลกนะอู้พักบกนะพี่น้อง งามแห้งเด้ ลูกมันยังเรือ อุ้ยผักบงพี่น้องนี่ ทำจะอยู่นี่ในป่าผักบงมีจังเลย
เออ
นะจ๊ะ ใส่ตัวหนึ่งเลยหมอ
เออ
ฮักเอาดีกว่ามันสีบ่พอ
บ่มันตาย มันสิบ่แซ่บ
จุบดี
มันไม่กินได้
อ่ะตัวกับตัวใช่ตัวพี่น้องดีกว่ามีตัวไปเลยได้
อันเด้
เดี๋ยวพี่น้องตัวขี้กระเดือนเนาะ
ตัวขีดเดือนตัวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องปองปาย
มันก็สิใส่กันเลยปัจจุบันนี้
ถ้าใส่สิก็มันสิบ่เห็น
ฮะ อืม หนึ่งหนึ่งขั้นเลยเด้อพี่น้อง
หนึ่งค่ะ เย้
ดี สองลังเลย มาหลุนกันว่าสิถือปลาอยู่บ่เด้อพี่น้อง นี่ปลาลงไปเลย
อืม
พี่น้องนี่สิเป็นคนใจเองเลย
เอาโคกแน่
พวกแล้วมันอยากกิน
กินกับว่าเห็นยายดอก ขี่ก็ได้ขี่ก็เดือนใช่เดือน
มาพี่น้อง โอ้พี่น้องตัวนี้นะใหญ่ๆเนี่ย ดินเดียวๆเลย
เดี๋ยวใส่ ลายนี่แหละใส่แบบบ่หอเจ้าก็ได้
ออดแล้ว สาม
มันบ่มีวางใส่แหละมัน
สามไปไหนเห็นหน้านั่น
ให้หน้ามันไปกินได้
กินเอ้ยเห็นไป
บ่มีไก่บ่มีปลาใหญ่
ปลาหน่อย ใส่แล้ว
กินเดือนไงบางทีปลาไม่มากอ่ะ
ฮักเครื่องค่ะ เนี่ยมีเขียงเดือนหน่อยฮะห้ามใส่เขียนเดือนหน่อยด้วย
มันกินเนี่ย
อ้าวกินปลาใหญ่ ใส่ลงไปเลย ยางมาตั้งนี้พี่น้อง ทางหลัง ตั้งแต่หลังหรอ สอง ตั้งที่สองหลัง
เออชายโลดนั่น กุกกัน
ก็เหลืองฮะ สิมา นี่ หักเคิงเนาะ ใส่ลายๆแบบ จงถือจงถือ ดูกันว่าสีมานอยู่บ่
ได้แค่นี้เนาะ
ไหนแค่นี้ เลยมีเรื่องเจียวใช่
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ข้างล่าง แล้วก็สีไว้แค่นั้นให้หน้านะจะสีหาครั้ง
ขายโลดนี่นะ นี่นี่แล้วมันยังมากิน ปลามันมีนี่
ตามมาตามมาพี่น้อง นี่พี่น้อง ตามมาเลยจ้า
บ่อนนี้แล้วปลามี
จงถือ จงถือ ถึงจะว่าวันนี้อุชิมานะจ๊ะพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะ
มันหกเลยนี่
เอามาชีล้างเลยมาไว้ซะเนี่ย อันนี้ เนาะ
มันเสียของเขาซะด้วย
พี่น้องนี่เนาะยิงก็สีเสียบเสียบ เสียบ
พ่ออยู่บอกเห็นเดือนมันน้อย
เอาค่ะ เสียบเสียบไว้จ้า
มาสองตัวมา
เสียบไว้แล้วก็เสียบลงไปใส่ เสียงนกเสียงแมว
เริ่มนกห้องแล้วเด้อพี่น้อง
นกเสียงแมว
นกเป็นแว่น
มันเป็นแมว
โอ้เดือนนี้มันเป็นเดือนเก่า เดือนหน้าเดือนมันหื้อ
นกเจียนเวน
เบ็ดเอาเด้อ
สีตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องสีล้างเนาะ สีล้างไม่ใช่ไปใส่
ลงสองนั่น ใส่เจนั่น
โอ้ ทางลง นี่พี่น้อง
ปกติมันก็ตื่นอยู่นะ
โอ้ย
โอ้ยอันนี้โดดลงเนาะ
นี่จะประโยชน์บ่แม่ แม่จะประโยชน์บ่
บ่
อย่างนี้ลงมาจ้ะ นี่นะพี่น้อง
เออ
โอ้มันหยวดได้ไหมนะ
ไปบางปลาหน่อยไหม ปลาอยู่ในป่า ยับไปปลาหน่อยนะลูก เออเออ สิได้อยู่บ่
โอ้ขึ้นเลยได้ไหม ลงได้ขึ้นได้อีกไหม อีกสองเนาะไป ให้นั่น
พุ่นเอาไปวางก็เตย ฮะ วางก็เตย นี่ สิได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย เรียกเขาหน้าวานก็ได้
แค่หน่อยก็ได้อัน
เบิ่ง หน้าวาน
ปลาคอค่อยอันนี้เลยเนาะ
นี่ เขียวเลยเด้
ใส่เลยพี่น้อง ใส่ใส่
ฮะ
อันเด็กให้นี่พี่นี่นะ
ไฮมุนเออใช่ไฮมุน
อันเด็ก
ไฮนี่ก็มีคือกันเลย
นี่เสียงมันบอด แปลงทางก่อน
ไฮมุนได้เนาะเด็กมันบอกเนาะ
นี่นะพี่น้อง โอ้ยถือเด้อถือปัญญาเด้อ
เอาลงสิอันนี้นี่
ไอ้นี่มันบ่อนที่นี่ไปใช้นักเกียร์
โกนให้
อะไร
ให้หมุนผลบ่ เด้ใส่นี่แหละ ใส่
นี่พี่น้อง ใช้นี่แหละ
เด้หญ้าก็มีมีเป็นวางพี่น้องหญ้า หญ้ามีเป็นวาง
มันบ่อนกี่นี่ ตัวมันหลอดมันจะใครเขาได้สงสัย ให้มันมาได้จะทินจะทานจะให้จะหน้า
มันได้เด้อ
ได้กบได้อัน
ได้ปลาดุกหน่อยเนาะ
ได้กบได้ปากอันนะ ใส่มาโตเลยมันจังบ่ตาย จัง
โอ้
เสียงบล้มบอมแบมเดียว
อันนั้นบ่อนซื่อๆเดี๋ยวที่หน้าบ่อนก็ว่าปลา
นี่นะพี่น้อง คิดหน้าบ่อนก็ว่าปาก ดูของมันบ่อนคือ
ลงสีต่ำนี่ละ เดี๋ยว มาลงคุ้งน้ำแล้วมันบ่ได้กินให้เด้
แป๊บนึง นี่แพง
เออ แบกมัน
แพง
ยังเก็บล้างเด่น ยังสี่ล้าง จือเด้อบอลอันนี้
ชิ้นนี้มีแต่ในห้องกับในนี่ จงมานจงมาน นี่แม่ให้นี่เด้อ โอเค หน้าลุกเขาหน้าหวานงามอยู่ได้พี่น้อง งามอยู่เนาะ
ป้าพี่น้องเขาหน้าวานน่ะ สุดยอดบ่พี่น้องเพิ่น
งามเนาะ
โอ้สูงเป็นสูงเลย สูงเป็นสูงเลยพูนให้นั่นก็เต็มที่เลยบัดนี้
งามได้เนาะ
ว่าหาบ่มีขาวได้ให้นี่นะ เอาปุ๋ยมาถือใส่โยบพู ตึบเลยพี่น้อง ป้าดิมให้นี่ดิมเพียงมาสวยเดี๋ยวเดียว อืมพี่น้องเนี่ยเพียงสวยแต่หญ้าบ่มีจักดี
ใช่ไหม
ป้านี่ งามดีได้นี่
เดี๋ยวพี่น้อง
เบิ่งดิ
ให้นี่งานได้
หญ้าบ่มี
หญ้าก็บ่ค่อยมีเนาะ หญ้าก็ไม่ค่อยมี
อืมบ่เอาปุ๋ยมาวานอีนอดีมันแดงนั่น
อันนี้เขาหน้าหวานกลางงานเลยพี่น้องนี่สวยไหมจ๊ะสวยกว่ากุปีแล้วแม่ดิทางนี้ให้งามค่ะหน้าหวานสูงอันนี้ทางหนามมีแต่พื้นพี่น้องที่ดินสีไซเบสอันนี้ก่อนหืม
อ่ะ
ไฮนี่ได้ไหม
โอ้ใส่ให้นี่มาใส่ให้นี่
พี่น้อง
ใส่ให้นี่
ได้ยินเสียงบอลให้นี่
ใส่ให้นี่พี่มาพี่เอานี่
พี่น้องได้ยินเสียงบอลนี่แต่
เด้ใส่รถ
ตอนแรกไปสิใช้ไม่หาย
ฮ่าฮ่าบนได้บ่อนำมาใส่แต่นาย
คนใส่เบ็ดคือพี่บ้าอย่างนี้ได้ยินเสียงมันบอลมาได้น้ำไปแม่นบ่พี่น้องไม่เคยใส่เบ็ดแบบนี้บ่มันบอลมันบอลมาได้ก็น้ำไปใส่บนนั้น
บ่อนำใส่วะ
ขอให้ได้เด้ออย่าให้อันนี้อย่าให้ ไอ เอฟ ซี ได้ขอให้ได้ขอให้ได้โอเค
นี่พี่น้องว้าอ้าวไป
ล้างสุดท้ายเลย
หลังสุดท้ายยังจากหลัง
มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าล้างใจสิ
ยังจากหลังเด้
ฮะ
ยังจากหลัง
ล้างเดียวเบิ่งล้างสุดท้ายนะล้างสุดท้ายถ่ายสุด
ใส่ให้นี่แนมท่านใส่ให้นี่ให้นี่
ล้างสุดท้ายเลยพี่น้องให้นี่ให้นี่ใส่ละใส่แล้วเนาะเอาใส่ให้นี่
ใส่ให้นี่อืม
เบิ่งทาแค้นเบ็ดก็คือทรงสีหล่อที่ว่าพี่น้องสูงพอต่ำพอ
เสียบกลางให้หน้าแล้วนะเสียบย้อนออกไปพอ
ประมาณนี้แดงลอยตรงนี้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง
ล้างมือ
นี่สิมาหลังใส่ชั้นไรพี่น้องนี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการใส่เบ็ดในห้องรถห้องเบ็ดเบ็ดนะเศร้าลังพี่น้องใส่ในให้หน้าเจ็ดใส่ในห้องนะสิบสามนะแม่เนาะมาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ดิมก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องรอชม อี พี สองในการยามเนาะว่าสิมาหรือบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ดิมก็สิเป็นโรคหยาหน้าถาเลยประมาณสุครึ่งชั่วโมงแล้วสิไปยามเนาะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึงเนาะพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมรอชม อี พี สองเด้อสบายดีบ๊ายบาย.